ผลการดำเนินงานของโรงเรียนวัดแสงสรรค์ ภายใต้การบริหารงานของนายอุดม โพธินำแสง ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ในระหว่างเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารสถานศึกษา นายอุดม โพธินำแสง บริหารงานโดยใช้หลักการบริหาร สี่ ส ได้แก่ สร้างศรัทธา ส่งเสริมทีมพาทำ สารงานด้วยหลักการบริหาร สู่เป้าหมายความสำเร็จ ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม และควบคุมคุณภาพด้วยวงจร พี ดี ซี เอ เพื่อดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงบรรลุวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนวัดแสงสรรค์เป็นองค์กรที่มุ่งบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ตามมาตรฐานหลักสูตร มีทักษะพื้นฐานทางอาชีพ อยู่อย่างพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยี สุขภาพกายใจดี มีจิตอาสา ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ยึดมั่นการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข รักท้องถิ่น และสืบสานความเป็นไทย จัดระบบการประกันคุณภาพและนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพ กำหนดมาตรฐานและค่าเป้าหมายของโรงเรียนวัดแสงสรรค์ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม และดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีระบบติดตามตรวจสอบคุณภาพการจัดการศึกษา ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ภายใต้การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ไม่สามารถเปิดสถานศึกษาได้ตามปกติ นักเรียนต้องเรียนรู้อยู่ที่บ้าน นายอุดมโพธินำแสงได้ขับเคลื่อนนโยบาย ปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู จัดการเรียนการสอนในพื้นที่สีแดงเข้ม ในรูปแบบ Home School for Four Smart Plus คุณครูจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ On Hand On Air On Demand และออนไลน์ ใช้เทคโนโลยีและแอปพลิเคชันต่างๆ ในการออกแบบสื่อการเรียนการสอน ดำเนินการจัดซื้ออุปกรณ์ที่เป็นส่วนช่วยสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ปรับรูปแบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ เป็นการนิเทศแบบออนไลน์ และนำข้อมูลที่ได้จากการนิเทศมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้านการประเมินผลคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้ประกาศแนวปฏิบัติการประเมินพัฒนาการ การวัดผลและการประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความยืดหยุ่น ไม่เป็นภาระ ส่งเสริมให้ครูประเมินผลการจัดการเรียนรู้ จากภาระงาน ใบงาน แบบฝึกหัด และนับเวลาในการเรียนรู้ โดยนับเวลาเรียนในชั่วโมงเรียน การทำกิจกรรมในครอบครัว การออกกำลังกายของนักเรียน เป็นเวลาแห่งการเรียนรู้ และจัดสอนชดเชยในวันเสาร์ ครูร้อยละร้อย นำระบบ ดี แอล ที วี และอินเทอร์เน็ต มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการงานงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ และเป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ ได้จากเว็บไซต์ของโรงเรียน ดำเนินการแจกอาหารเสริมนม จ่ายเงินค่าอาหารกลางวันเป็นประจำทุกเดือน และจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครองนักเรียน คนละ สองพัน บาท ตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรักษามาตรการการเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัด ดำเนินการจัดทำแผนอัตรากำลัง ให้มีบุคลากรที่มีเอกตรงกับความต้องการ ส่งเสริมให้สอนตามวิชาเอก มีการกำหนดภาระงานและมาตรฐานการปฏิบัติงานของบุคลากร ครูทุกคนจัดทำ ไอ ดี Plan และพัฒนาตนเองตามแผน ให้ขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างต่อเนื่อง ยุติธรรมและโปร่งใส ดำเนินการจัดแต่งสถานที่ สิ่งแวดล้อมสะอาด สวยงาม ปลอดภัย จัดให้มีจุดคัดกรอง และบริการวัสดุครุภัณฑ์ เพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเพียงพอ มีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตสำหรับบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ ครูสามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ส่งเสริมให้ครูเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบออนไลน์ ทำให้สามารถทราบถึงปัญหา อุปสรรค และความต้องการของนักเรียนในการเรียนออนไลน์ มีการสำรวจข้อมูลนักเรียนที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ประสานงานกับโรงพยาบาลประชาธิปัตย์และหน่วยงานอื่นในการให้ความช่วยเหลือ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้มอบเงินช่วยเหลือนักเรียนที่ป่วยด้วยโรคโควิด คนละ ห้าร้อย บาท จำนวน หกสิบหก คน เป็นเงิน สามหมื่นสามพัน บาท ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ดำเนินการจัดทำ ไอ ดี Plan และเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง เข้ารับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ หลักเกณฑ์และวิธีการประเมิน ตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู และตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนส่งเสริมให้ครูจัดทำ ไอ ดี Plan เพื่อวางแผนพัฒนาตนเอง และเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองตามแผน และนำผลการพัฒนามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้มีการใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาคุณภาพการบริหารงาน และการจัดการเรียนการสอน โดยเป็นผู้นำ พี แอล ซี ในสถานศึกษา งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง เป็นคณะกรรมการด้านต่างๆ เช่น คณะกรรมการการประเมิน ในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะกรรมการประเมินในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะกรรมการการดำเนินการประชุมปฏิบัติการพัฒนาคู่มือ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โฟร์ สมาร์ท ด้วย พี ที ที ทู โฟร์ Smart Model คณะกรรมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน คณะกรรมการบริหารวงเงินการเลื่อนเงินเดือนเป็นต้น โรงเรียนวัดแสงสรรค์ได้ส่งครูและนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นายอุดมโพธินำแสง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้บริหารต้นแบบคนดี ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต นางสาวพัทยาเข็มสม ได้รับรางวัลเหรียญทอง คลิปการสอนภาษาไทยออนไลน์ นางสาวณัฐพิญญาพุงชินชยา ได้รับรางวัลครูต้นแบบ การสอนตามแนวทางโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย นางสาวนิสาชนโทจำปา ได้รับรางวัลครูต้นแบบคนดี ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต คณะครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมจำนวน สิบเจ็ด คน รางวัลเหรียญทองอันดับสอง การแข่งขันเขียนเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองอันดับสอง การแข่งขันคัดลายมือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นายอุดม โพธินำแสง บริหารงานโดยยึดหลักคุณธรรมและความโปร่งใส รักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ รวมทั้งส่งเสริมให้ครูปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มุ่งประโยชน์ให้เกิดกับนักเรียนและผู้ปกครอง โดยไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน จึงส่งผลให้ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการ การให้บริการ และการจัดการเรียนการสอนในระดับมากที่สุด ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร เด็กทุกคนต้องไม่พลาดโอกาสในการเรียนรู้ และนี่คือการบริหารงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ของนายอุดม โพธินำแสง ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนวัดแสงสรรค์